ขอกลับไปแล็บก่อนนะ โอ้โห แม่งทำไมมันเลอะเทะขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห เครื่อง Time Machine ของเราก็เละ โอ้ ดีจังเลยนะ อุ๊ย <laughs> เล่นไปตอนเย็นเลย เปิด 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 อ่ะ โอเค ชิบ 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 ทีนี้ก็ทำความสะอาดก่อน แล็บของเราจะสกปรกไม่ได้ ไปดูด้านในหน่อยสิ โอ้โห เละเป็นขี้เหมือนกันเลย ขุดไปแล้ว โอเค ทีนี้ก็ทำการเอาของพวกนี้ไปเก็บ หรือเรียกง่ายๆว่าเอามาทิ้งตรงนี้ โอเค เสร็จแล้ว เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Tianic_gamerTH อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไร วันนี้ก็อยู่กับช่วงแล็บทดลองนะครับ ซึ่งใน part นี้เนี่ยผมจะมาทำการทดลองว่ามอนสเตอร์แต่ละตัวเนี่ย มันตีเข้าเราแล้วเราเสียเลือดไปกี่หัวใจนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันใน EP นี้กันเลยนะ EP 2 นะสำหรับครั้งที่แล้วที่เราเนี่ย ได้ทำการเก็บไปได้แล้วครึ่งหนึ่งนะฮะ ไอ้พวกนี้ก็ช่างมันนะคะ เพราะว่าแบบเราใช้งานไปแล้ว หิว <laughs> ตายก่อนเลย โอเค มาครับ มาดูกันที่ตัวต่อไปกันเลยก็จะเป็นเจ้า มาเริ่มตัวแรกนะ ก็จะเป็นเจ้าฮักนะฮะ เจ้าฮักนี่คือตัว โอเค เจ้าซอมบี้อันนี้นะฮะ ก็เสียเลือดไปทั้งหมด 1.1 หัว เอ้ย 1.1 หัวใจนะครับ มา เอ้ย เสียเลือดไปทั้งหมด 1.5 หัวใจนะ คือผมพูดผิดนะ ผมคือ แล้วก็ได้อันนี้มา ฮังเกอร์ ผมพูดผิดตั้งแต่ EP ที่แล้วแล้วแหละ 1.1 ไปตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปก็จะเป็นสไปเดอร์นะ แมงมุมที่มีพิษนะฮะ อุ้ยเข้าไปทั้งหมดหนึ่งหัวใจนะครับ โอ้โห เข้าไปทั้งหมดหนึ่งหัวใจด้วยกัน ต่อไปก็จะเป็นเต้าวิช ไม่หมด <laughs> เข้าไป 0.5 หัวใจนะ เข้าไปทั้งหมด 0.5 หัวใจด้วยกันอ้าว ตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปก็จะเป็น Ender Guardian และ ตัวต่อไปก็จะเป็น Guardian และ Ender Guardian ต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัวเบสนะครับ ที่อยู่ในไหน อันนี้ก็เป็นแก๊สปากกาโฮนั่นแหละ อันนี้ Magma Cube นะฮะ ก็เป็นไอ้สลามดิ่งๆนั่นแหละ อันนี้ Endermite นะครับ มันเริ่มกันที่ตัว Ender Guardian ก่อนเลย เฮ้ย ไม่ยิงเลยเฮ้ย แค่สงสัยต้องอยู่ในน้ำก่อนนะครับตะกี้นี้เกิดข้อผิดพลาดนิดนึงนะครับ ซึ่งก็เลยทำให้การทดลองของเราล่าช้าไปนะครับ นี่ฮะ เพราะว่ามันต้องการน้ำนะ แล้วมันก็ทำลายวงจรผมด้วย นี่ <laughs> นี่ อุ๊ย อุ้ยฉันบอกยัง อุ๊ย <laughs> ไอ้สลามหน้าโง่พวกนี้นี่มันมาทำเพื่ออะไรวะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยจะตายแล้ว เราขอไปตายก่อน <laughs> มาฮะ ออกมาแล้ว นี่นะครับ มาดูกัน เข้าไปกี่หัวใจวะ เร็ว เข้าไปสามหัวใจเลยเหรอ โอ้ เข้าไปสามหัวใจ หุยทำไมมันเข้าไปแรงจังวะ เฮ้ย เข้าไปแรงจัง หนึ่ง <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไง มันยาวก็จะอยู่กับที่ไอ้การเดียนนี่แหละ ขอข้ามก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันยุ่งเหยิง มันยุ่งยากนะครับ ลองตัวนี้ดิ อุ้ยตัวนี้เข้าไปสี่หัวใจแล้วก็ติด ขุดช้าด้วยนะ เฮ้อ ไม่ใช่ขุดช้า ขุดไม่ได้เลยอะ โอเค ตายสักทีนะครับ มา ตัวต่อไปก็จะเป็นเจ้า วิไทยนี่ไม่ได้ สปรองสปรอง มาครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเจ้าเบลสนะครับ ยิงไฟมา ขอนับแบบรัวๆเลยแล้วกันนะครับ เข้าไปทั้งหมด5หัวใจนะฮะเพราะมันยิงรัวมาก นับไม่ทันเลยทีเดียว <laughs> มาตัวต่อไปก็จะเป็นเจ้าแกลสนะครับแกลสหรือปากกาโฮนั่นเอง เออ มันเจอวงจรฉัน โอ้ยปลาไม่แม่นอีก เข้าไปกี่หัวใจเนี่ย เข้าไปสี่หัวใจเลยนะครับ โอเค แล้วที่เหลือก็คือดับไฟซะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ เฮ้ย นี่คือต้องมาสู้กับไอ้แก๊สนี่อีกใช่ไหมเนี่ย โอ้ยชีวิต มันช่างลำบากลำบน ปิดวงจรก่อน เดี๋ยวมันมาทำลาย มันคือวงจรสำคัญเลย เฮ้ย ไอ้แก๊สมานี่แล้ว สงสัยคงต้องฆ่ามันแบบนี้แล้ว เฮ้ย มันไม่กลัวฝนเหรอเฮ้ย อ้าว เอาแล้วไง มันไม่กลัวฝน สม มาตัวต่อไปครับ ก็คือไอ้เจ้าสลามนั่นเอง สไลม์ตัวนี้ก็แต่ละ รูปแบบนะคะมันก็ จะมีความแรงไม่เท่ากันนะฮะอย่างตัวเล็กก็จะความแรงนิดเดียวนะฮะ เมื่อกี้นี้มันเข้าไปทั้งหมด3หัวใจนะฮะ มา <laughs> ตายเลย มาครับตัวต่อไปก็จะเป็นเจ้า Endermite เข้าไป1หัวใจ จะไปแบบเร่งรีบเลยนะฮะ ตัวต่อไปก็จะเป็น ตัวพวกนี้เหรอครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้า Shulker นะฮะ ยิงใส่เราก็ประมาณ2 จุด เอ้ย 1.5 นะครับ แล้วก็ติดสถานะบินมาด้วย นะฮะ ลอยเคว้งคว้างอันไกลโพ้นแอะ ตัวต่อไปกันเลยก็จะเป็นเจ้า Piglin นะฮะ ตีแล้วโอ้ยเข้าไป 4.5 คะแนน 4.5 เอ้ยออกมาได้ไหมวะเฮ้ยออกมาได้ เข้าไป 4.5 เลยเหรอต่อไป Levigator นะฮะ เฮ้ย Levigator นี่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง Levigator อุ้ยเดี๋ยวอันนี้มัน เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เอาใหม่ เข้าไปโอ้เหลืออยู่4หัวใจเข้าไปเท่าไหร่เนี่ย โอ้20ลบ4เหลือเท่าไหร่วะโอ้เข้าไป6เลยอะ โหเข้าไป6เลย เข้าไป6หัวใจเลยครับ มาตัวต่อไปก็จะเป็นเจ้า Pillager เดี๋ยว เข้าไปกี่หัวใจวะแป๊บหนึ่ง ยังไม่ตาย เข้าไป 1.2 หัวใจ แล้วตายทำเพื่ออะไรวะเนี่ย 1.2 หัวใจมาตัวต่อไปกันเองตัวต่อไปก็จะเป็นเจ้าซอมบี้วิลเลเจอร์เข้าไป 1.2 เหมือนกันนะ ตัวต่อไปล่ะ ก็จะเป็นเจ้า Phantom Phantom เข้าไป3ต่อไปตัว Witch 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 ไม่ตีว่ะเฮ้ย เอ้าตีดิ นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเจ้า Evoker นะ Evoker เข้าไปสาม Evoker มันเข้าไปสามเลย เข้าไปสามเลย มานะ ตัวต่อไป ตัวสุดท้าย Vindicator อุ้ย เข้าไปแปดหัวใจ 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 หรือ 18 หัวใจนะคะ นั่นเองนะครับ มานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ส่วนคลิปนี้ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะ คลิปนี้บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ เย้